คลิปนี้จะพามาชมที่ดินแปลงเล็กๆนะครับสำหรับ สร้างบ้านนะครับเป็นที่ดินที่ถมดินไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถมาสร้างบ้านได้เลยอยู่ติดหมู่บ้านด้วยนะครับอยู่บริเวณโซนด้านหน้า ใกล้กับถนนลาดยางนะครับลงมาแค่100 เมตรแค่นั้นเองนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้จะพามาชมที่ดินแปลงเล็กๆนะครับสำหรับ สร้างบ้านนะครับเป็นที่ดินที่ถมดินไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถมาสร้างบ้านได้เลยอยู่ติดหมู่บ้านด้วยนะครับอยู่บริเวณโซนด้านหน้า ใกล้กับถนนลาดยางนะครับลงมาแค่100 เมตรแค่นั้นเองนะครับแปลงนี้นะครับอยู่ที่บ้านตะคร้อตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ใกล้กับตัวอำเภอโนนไทยใกล้กับโลตัสใกล้กับถนนสุรนารายณ์ แค่3 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับเนื้อที่84 ตารางวา เป็นแปลงที่อยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพา เดินไปชมนะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับปัจจุบันยังเป็นถนนหินคลุกอยู่ มีโครงการที่จะทำเป็นถนนคอนกรีตด้วยนะครับ ด้านหน้าตรงไป ประมาณสัก100 เมตรนะครับก็จะเป็นทางหลวงชนบทหมายเลข 6019 เส้น โนนสูงโนนไทยนะครับเชื่อมจากอำเภอโนนไทยไปยังอำเภอโนนสูงนะครับของเราจะอยู่ค่อนมาทางตัวอำเภอโนนไทยนะครับ3 กิโลเมตรนะครับมีตลาดมีเทศบาลมีโรงพยาบาล มีที่ว่าการอำเภอนะครับห่างจากนี้ไปแค่3 กิโลเมตรนะครับแล้วก็จะเป็นโลตัสใหญ่ อยู่ติดกับถนนสุรนารายณ์ฝั่งตรงกันข้ามกับ ที่ว่าการอำเภอโนนไทย แค่3 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับจากตำแหน่งแปลงของเราไป ใช้เวลาเดินทางไป จับจ่ายใช้สอยที่ตลาดที่ตัวอำเภอนะครับ ประมาณไม่เกิน5 นาทีก็ถึงนะครับ ของเรานะครับจะมี แนวเขตนะครับด้านหน้าทางทิศตะวันออก ติดถนนสาธารณะนะครับอยู่ที่20 เมตร จากเสาคอนกรีตตรงนี้นะครับ ยาวไปจนถึง ด้านนู้นเลยนะครับมีหลักเขตชัดเจนนะครับมีหลักโฉนดอยู่ติดกับ เสาคอนกรีตพ่นสเปรย์สีแดงไว้นะครับชัดเจนนะครับหน้าแปลงที่ดิน ทางทิศตะวันออกเป็นถนนหินคลุก ถนนกันแนวเขตไว้ประมาณ6 เมตรได้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับปรากฏในโฉนดที่ดินชัดเจนเป็นถนนสาธารณะด้วยนะครับด้านหลังของแปลงที่ดินของเรานะครับเนื้อที่84 ตารางวา เจ้าของต้องการขายนะครับ 250,000 บาทแค่นั้นเองนะครับเสาไฟฟ้าอยู่ข้างหน้านี่ฮะ มีเพื่อนบ้านพร้อมเลยนะครับไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านมีพร้อมนะครับ สามารถมาสร้างบ้านได้เลยนะครับเป็นที่ดินถมแล้วนะครับเป็นที่ดินถมแล้วอยู่ในย่านความเจริญนะครับอยู่ในย่านใกล้ที่ว่าการอำเภอใกล้โลตัสนะครับใกล้ตัวเมืองโคราชมาแค่24 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับใช้เวลาเดินทางเข้าตัวเมืองประมาณไม่เกิน 20-25 นาทีนะครับด้านหน้า มองเห็นรถวิ่งบนถนนนะฮะเป็นถนนลาดยาง ใกล้ๆเลยนะครับประมาณแค่100 เมตรแค่นั้นเอง ของเราจะมีจุดเริ่มต้นจากเสาตรงนี้นะครับ ยาวไปจนถึงเสาด้านหน้านู้นนะครับหน้ากว้าง 20 เมตร ด้านลึกนะครับจากเสานี้นะครับไปจนถึง เสาด้านหลัง ไปจนถึงถนนด้านหลังนะครับ 17 เมตรนะครับ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้ามาทาง ทิศตะวันออกนะครับเป็นที่ดินถมแล้วนะครับ สามารถมาสร้างบ้านได้เลย ดินแน่นดินอยู่ตัวนะครับสร้างบ้านใส่ได้เลยนะครับไฟฟ้าประปาก็ ดึงต่อเข้ามาได้นะครับระยะการขยายเขตไฟฟ้าก็ไม่เกิน140 เมตรนะครับสามารถ ขอบ้านเลขที่แล้วก็ขอ ขยายเขตไฟฟ้าเข้ามาได้นะครับ140 เมตรแรกนี่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับประปาก็เป็นประปาหมู่บ้านนะครับสามารถที่จะ ติดต่อกับทางผู้ใหญ่บ้านนะครับหรือผู้นำชุมชน ขอ ต่อมิเตอร์ประปาได้เลยนะครับจากตรงนี้นะครับ ไปยังอำเภอโนนสูงก็ประมาณ 19-20 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับเป็นทางเชื่อมระหว่างโนนไทยไปโนนสูงนะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดิน สำหรับสร้างบ้านนะครับ ราคาจับต้องได้ แปลงเล็กๆนะครับไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ84 ตารางวามาดูแปลงนี้ได้นะครับ พร้อมทุกอย่างนะครับในเรื่องของการถมดิน ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านนะครับใกล้แหล่งความเจริญด้วยนะครับ บริเวณใกล้ๆกันนะครับตรงนี้นะครับจะเห็นเป็น เสาเข็มปักไว้เยอะๆเนี่ยจะเป็น ในส่วนของ บ้านฝรั่งนะครับเป็นที่ดินของ ภรรยาชาวต่างชาตินะครับที่มาทำไว้เตรียมที่จะ มาสร้างบ้านนะครับที่ดินอยู่สูงระดับเดียวกับถนนนะครับสำหรับถนนด้านหน้านี่ก็มีโครงการที่จะเทเป็นถนนคอนกรีต ปีหน้านะครับปีหน้าจะเป็นคอนกรีตแล้วนะครับ ด้านหลังเป็นถนนสาธารณะนะครับกว้าง 5 เมตรนะครับ ปรากฏในโฉนดที่ดินชัดเจนนะครับโฉนดที่ดินก็จะระบุไว้ชัดเจนว่า มีทางสาธารณประโยชน์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับที่ดินเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 180 เมตรนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับน้ำไม่เคยท่วมนะครับที่สูงพื้นที่บริเวณรอบๆก็จะเป็นที่ไร่นะครับไม่ใช่ที่นา เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชม แนวเขตด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ทาง เจ้าของที่ดินนะครับก็จะ แบ่งหักเป็นทางสาธารณประโยชน์ นี่นะฮะ กว้าง 5 เมตรนะครับเป็นทางสาธารณะนะครับบริเวณนี้นะครับเป็นที่ดินที่ เจ้าของได้แบ่งขายนะครับทางผู้ขายได้แบ่งขายเป็นแปลงเล็กๆนะครับทำให้สามารถที่จะ จับต้องได้นะครับสำหรับใครที่อยู่ในตัวเมืองนะครับอยู่พื้นที่ ชุมชนค่อนข้างแออัดนะครับมาอยู่ต่างจังหวัดนะครับมาดูบรรยากาศมาดูธรรมชาติของต่างจังหวัด จับจ่ายใช้สอยไปโรงพยาบาลนะครับ3 กิโลแค่นั้นเองนะครับโรงพยาบาลโนนไทยเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ด้วยนะครับเข้าตัวเมืองโคราชก็แค่ ประมาณ24 กิโลเมตรแค่นั้นเองนี่นะฮะเป็นที่ดินที่ถมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับราคานะครับ84 ตารางวา ราคาอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับใครที่มีกำลังไม่ถึงนะครับ อยากจะแบ่งจ่ายนะครับทางเจ้าของก็ ยินดีนะครับสามารถที่จะให้แบ่งจ่ายได้ ภายใน1 ปีได้นะครับใครที่ ไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะครับ อยากจะ แบ่งจ่ายที่ดินนะครับ อยากจะผ่อนที่ดินเก็บไว้นะครับเจ้าของที่ดินหรือผู้ขายเนี่ยให้ ผ่อนจ่ายได้นะครับ ภายใน 1 ปีนะครับ มีเวลาให้ 1 ปีนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้นนะครับ พร้อมเมื่อไหร่ก็นัดโอนกรรมสิทธิ์ได้เลยนะครับ ราคา 250,000 บาท สามารถมาพูดคุยกับทาง เจ้าของที่ดินนะครับ หรือคุณยายเจ้าของที่ดินได้โดยตรงนะครับ คุณยายให้ แบ่งจ่ายได้นะครับ เป็นที่ดินแปลงเล็กๆสำหรับเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกหลาน เก็บไว้ สร้างบ้านนะครับ ยามเกษียณได้เลยนะครับ ที่ดินย่านความเจริญทำเลดี คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ